สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาทำขนมทานเล่นแบบคลีนๆกันค่ะ ช่วงนี้ปอยกำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ แต่ว่าบางทีก็อยากกินพวกเค้กพวกมัฟฟินค่ะ ก็เลยไปหาสูตรมัฟฟินแบบคลีนนะคะ เจอเป็นสูตรมัฟฟินข้าวโอ๊ตกล้วยหอมของคุณยิปซีคีรติค่ะ ปอยลองเอามาทำดูแล้วรสชาติโอเคเลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ขั้นแรกจะใช้เป็นกล้วยหอมแบบนี้ค่ะ ปอยใช้เป็นกล้วยหอมลูกเล็กนะคะ ถ้าใช้เป็นกล้วยหอมที่สุกหน่อยก็จะมีรสชาติหวานค่ะ จากนั้นก็ใช้ส้อมบดกล้วยได้เลยนะคะ นี่ค่ะ บดให้เละประมาณนี้ จากนั้นก็เติมข้าวโอ๊ตใส่ลงไปนะคะ เราจะใส่ไปประมาณ3ช้อนก่อนนะคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมค่ะ จากนั้นก็ผสมกล้วยเข้ากับข้าวโอ๊ตนะคะ ไปเติมข้าวโอ๊ตลงไปอีก1ช้อนนะคะ ไปเติมอีก1ช้อนนะคะ สำหรับปริมาณข้าวโอ๊ตเนี่ยปรับให้เหมาะกับตัวกล้วยของเราค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้กล้วยกับข้าวโอ๊ตก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อมาปอยจะใส่เป็นเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงฟูค่ะ นี่ค่ะ ตัวผงฟูใส่แค่ปลายๆช้อนนะคะ เบกกิ้งโซดาก็เหมือนกันค่ะ ใส่แค่ปลายๆช้อนนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือค่ะ เกลือใส่แค่นิดเดียวก็พอนะคะ นี่ค่ะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ จากนั้นสุดท้ายปอยจะเติมนมอัลมอนด์ลงไปนะคะ ใส่แค่นิดเดียวค่ะ ประมาณ1ช้อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูหอมน่าทานดีเลยค่ะ เดี๋ยว Poyja เอาใส่ถ้วยนะคะ Poyja ใช้เป็นถ้วยอบขนมขนาดเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็รองด้วยถ้วยขนมกระดาษแบบนี้อีกทีนึงค่ะ เวลาล้างจะได้ง่ายนะคะ จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมของเราลงไปในถ้วยได้เลยค่ะ Poyja แบ่งเป็น2ถ้วยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว Poyja เอาไปเข้าเตาอบนะคะ สำหรับเตาอบ Poyja ใช้เป็นเตาอบขนาดเล็กของ Xiaomi อันนี้นะคะ จากนั้น ปรับไฟแบบแมนนวลค่ะ Poyja ใช้ที่ 200 องศานะคะ เป็นเวลา 12 นาทีค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เริ่มอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาดูน่าทานดีเลยค่ะ เดี๋ยวลองเอาไปชิมดูนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาตัวเค้กจะเป็นแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมดีเลยค่ะ เดี๋ยวลองตักดูนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเค้กด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองชิมดูค่ะ สำหรับรสชาติโอเคเลยค่ะ จะเป็นเนื้อหนึบๆไม่หวานมากนะคะ รสชาติจะคลีนๆค่ะ เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ อันนี้ช่วยให้หายอยากขนมได้ดีเลยค่ะ Poyja ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของ Poyja เอาไว้นะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ